สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร
สวัสดีจ้า สวัสดีนะคะ เดี๋ยวยายลงไลฟ์ยายก็ออกไปเลยนะคะ FC ยายไปไลฟ์อยู่ที่นู่นเลยนะคะ ถ้าไลฟ์ออกไปเดี๋ยวมันพา FC กระแทกหัวดวน ยายจะได้ขี่เร็วๆนะคะ เดี๋ยว FC จะหัวด้วน
Lazada 12 12 Last Life Plus Festival พบกับแฟชั่นโชว์สุดปังส่งท้ายปี และคอนเสิร์ตสุดมันจากศิลปินกว่า 30 ชีวิต เตรียม warm up ความสนุกไปกับไอดอลชื่อดัง และ up look สุดปังกลางสยาม3วันเต็ม
ไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวยายลงไลฟ์ไปเลยนะคะ เพราะว่ายายจะได้ปิดรถเร็วๆนะคะ ใส่หมวกใส่หมวก
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้
ไปถึงกลับรถไปเลย
วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำ
กลับมาเดี๋ยวค่อยมาซัก
ส่งบุญพนา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา ปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มา
มันต้องซักทุกวันนะคะนี่
บันดล
ถ้าไม่ซักทุกวันไม่ได้ เพราะว่าเราหายใจเอา ซักแป๊บเดียวมันก็แห้ง
ท่านเอ๋ยมือปนมนอละแม่นโยวายบูซานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรง ไทบ้านละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเด้
เตรียมพร้อมไปแล้วยายลงไลฟ์เลยนะคะ
อสู่คนละสู่คน
FC ยายจะพา FC ไม่ได้พา FC ไปด้วยเดี๋ยวไปไลฟ์อยู่ทุ่งนาเดี๋ยว FC ค่อยเข้าไปหายายนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ อยู่กับสมรชาแนลนะคะเดี๋ยวยายก็
ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอเม่นกราบ
จะพาลงไลฟ์แล้วนะคะ
ขอพรนอเจ้าองค์ปู่
ลงไลฟ์แล้วนะคะ เดี๋ยวยายก็จะบินไปเลยนะคะ FC ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลย ขอบคุณนะคะที่ เข้ามา ให้กำลังใจยายนะคะ
The Bluetooth device is ready to pair.
ปิดแล้วนะคะ พร้อมที่จะเดินทางปิดเน็ตอีกนะคะ ถ้าไม่ปิดไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราจะไปแล้วเน็ต Wi-Fi มันไปด้วยกับเราไม่ได้ ขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ FC นะคะ ขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ เดี๋ยวยายพาไปแล้วอุ้ยตั้ง1 ชั่วโมงครึ่งแล้วนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบคุณสติกเกอร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันทุ่งนานะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลฟ์นะคะ ฝากดูคลิปให้ยายด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ยายจะได้มีรายได้กับเขาด้วยนะคะ ถ้า FC ดูให้คนละคลิป2คลิป 3 นาทีขึ้นไปก็ได้นะคะ แต่ละคลิปนะคะ ยายจะได้มีรายได้กับเขามั่ง ไม่ต้องเอามากหรอกเดือนละ 3,000 ก็ได้นะคะ <laughs> ให้มันได้เดือนละ 3,000 ก็ได้นะคะ จะขอบพระคุณมากๆเลย ขอให้ได้ทุกเดือนนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ บ๊ายบาย เอา